Everest Wildtrak เป็นตัวท็อปสุดของเรานั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เป็นตัว bi-turbo นะคะสำหรับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะมาในรูปแบบของตัวฟอนต์ FORD นะ ก็จะทำเป็นสี two-tone ตัดกันแบบนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตเลยนะคะ ตัวชุดวิกเตอร์จะมีซีลเป็นยางแบบนี้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทนะคะ ที่ช่องนัทฟอร์ดเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะนัทก็จะพามาชมตัว Wildtrak ก็คือเป็นตัว Everest Wildtrak เป็นตัวท็อปสุดของเรานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าคันนี้เราได้ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เป็นตัว bi-turbo นะคะ 210 แรงม้าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยสำหรับตัว Everest Wildtrak นะคะ เราจะมีอะคริลิกมาแบบนี้อยู่แล้ว ก็คือตัวนี้มันจะมาจากโรงงานเลยนะคะ ต่อมาเราแต่งอะไรไปบ้าง คันนี้เราได้แต่งเป็นชุดวิกเตอร์ทั้งคันนะคะ มาเริ่มก็จะเป็นตัวกระจังหน้าอ่ะสำหรับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะมาในรูปแบบของตัวฟอนต์ FORD นะคะ เป็นฟอร์ด3มิติแบบนี้ตัวนี้ได้ทำเป็นสีดำล้วนนั่นเอง ต่อมาเลยนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านล่าง ตัวนี้เราได้ติดครอบเข้าไปนะคะ และตัวนี้เราก็จะมีตัวซีลตรงนี้ ตัวนี้เราจะไม่ได้เป็นการแกะเพิ่มเข้าไปนะคะ อันนี้เราคือติดเพิ่มเข้าไปนั่นเอง ก็คือใส่ไปกับของเดิมของตัวรถเลย แล้วก็จะทำเป็นสี two-tone ตัดกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างจะเห็นเลยว่าคันนี้เราได้ทำตัวซุ้มล้อเข้าไปนะคะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อก็คือมาพร้อมกับตัววิกเตอร์ก็คือเป็นชุดด้านหน้านะคะ ตัวนี้มันจะมาเป็นชุดเข้ากันได้ลงตัวนะคะ แล้วก็จะมีตัวซีลยาง ถ้าเราสังเกตเลยนะคะ ตัวชุดวิกเตอร์จะมีซีลเป็นยางแบบนี้นะคะ ก็คือเก็บงานได้ละเอียดมากๆเลย ต่อมาตัวแม็กยาง อันนี้เป็นล้อฟอร์ดนะคะ เป็นขนาด 20 นะ ก็คือเป็นลายสวยๆเท่ๆแบบนี้สำหรับลูกค้านะคะ ที่ซื้อรถกับนัดนะ ตัวล้อตัวลายล้อแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ อันนี้ก็จะเป็นลายตัวนี้นะที่ลูกค้าเลือกสำหรับตัวยางตัวนี้เราได้เปลี่ยนเป็นยางของโตโยต้านะคะ Open Country แบบนี้เป็นตัว RT สำหรับซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ 27555 R20 นั่นเอง มาสำหรับตัว Everest Wildtrak นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้มันจะเท่มากๆ เพราะว่าก็จะมีราวหลังคามาจากโรงงานแบบนี้ ก็จะเป็นราวหลังคาสีตัวนี้จะออกสีบอลนะคะสำหรับคันนี้สำหรับตัวครอบเบ้ามือจับตรงนี้นะติดให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไรก็คือการรอยเล็บของเราเอง เวลาที่เราล้วงเข้าไปหรือว่าเวลาที่เราจับเข้าไปเงี้ยป้องกันรอย เขาเรียกพวกแหวนพวกอะไรพวกเครื่องประดับที่เราใส่เงี้ยสามารถกันรอยได้นะสำหรับตัวนี้ก็จะมีคำว่า Everest นะคะ Everest ตัวนี้จะเป็นสีแดงแบบนี้เนาะก็เพิ่มความเขาเรียกว่าความสปอร์ตให้กับรถคันนี้ได้ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ สำหรับด้านหลังจะสังเกตเลยว่าคันนี้เราได้เพิ่มอะไรเข้าไป เราได้เพิ่มตัวครอบ ตัวนี้ได้เป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้เลยครอบเข้าไปก็คือตัวนี้เราใช้กาว 3M ติดเข้าไปนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้แบบเจาะหรืออะไรกับตัวรถนะคะ ก็คือใช้ติดเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่า Everest ขอบนี้เพิ่มมิติให้กับรถคันนี้นะคะสำหรับตัวสเกิร์ตของชุดวิกเตอร์นะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าตัวสเกิร์ตของตัววิกเตอร์ด้านหลัง มีคำว่าวิกเตอร์ตรงนี้นะคะ และตัวนี้เราได้ติดเพิ่มเข้าไปก็คือ เป็นสี two-tone ตัดขอบนะคะ แล้วก็ตัวท่อ ตัวนี้จะเป็นท่อหลอก ตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลย สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเติมภายในกันนิดนึงนะคะสำหรับตัว Everest Wildtrak นะคะ บอกเลยว่าภายในสวยแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะ หน้าปัดเป็นหน้าปัดดิจิตอล 100%นะคะ และจอ SYNC กลางเป็น SYNC CA นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้านะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าและตัวโหมดของเรานะคะ ตัวนี้สามารถปรับโหมดได้นะคะ มีช่อง Wireless Charge ให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย แล้วสำหรับตัว Everest Wildtrak นะคะ ที่เราจะสังเกตได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เดินด้ายด้วยด้ายสีส้มจะต่างกับตัว Everest รุ่นอื่นๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าสวยหรูหราสมฐานะมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ Next Gen Everest Wildtrak คันนี้นะคะ สวยหล่อดุดันมากๆเลยค่ะ มีทั้งสวยมีทั้งเขาเรียกว่าคมดุดันครบชุดเลยนะคะสำหรับคันนี้สนใจนะคะทักเข้าหานัดได้นะคะ ที่เพจฟอร์ดเพชรเกษม77 by นัทฟอร์ดนะคะ หรือโทรหานัดได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 064-939-9424 ค่ะ สวัสดีค่ะ